สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ มาถวายของไอ้ไข่เนาะ ก็ของไหว้สำหรับของทยอก็คือบอกเลยว่าอ่าตามสะดวกนะคะที่หาได้ไม่ต้อง อ่าว่าพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ วันนี้ก็จะมีโอเลี้ยงนะคะ วันนี้มีโอเลี้ยงมีน้ำเปล่ามีขนมปัง นะคะ อ่าวันนี้ถวายนะคะ <coughs> ก็ทยอก็ของานได้ก็ คือตามสูตรของทยอที่บอกว่าทยอสำเร็จคือไหว้ไหว้ธูปเก้าดอกเนาะแล้วก็สวดคาถาไอ้ไข่เก้าจบนะคะ แล้ววันนี้ทยอก็จะ มาเล่าเรื่องไอ้ไข่นะคะ เหรียญไอ้ไข่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฉลองมณฑปวัดสี่วัดสระสี่มุมมีความเกี่ยวพันอะไรกันกับวัดเจดีย์นะคะพี่น้อง วันนี้ก็มาไหว้กันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จมหาเทโรละภะละภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จมหาเทโร ละภะละภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จมหาเทโรละภะละภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จมหาเทโรละภะละภาภวันตุเมอิติอิติกุมารไข่เจดีย์จมหาเทโรละภะละภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จมหาเทโรละภะละภาภวันตุเม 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 สาธุสาธุสาธุลูก ช้างได้เอาของมาถวายไข่ที่ลูกได้ตั้งสัจจะของาน แล้วได้งานและอีกแล้วนะคะ จะได้ไปร้อยงานวันนี้นะคะ ก็มีโอเลี้ยงนะคะ แล้วก็ขนมปังน้ำเปล่านะคะ ให้ไอ้ไข่นะคะ เมื่อวานถวายผลไม้ไปแล้วเนาะ ก็ วันนี้เราจะซิ่งโมไซค์ไปนะคะ วันนี้เราจะซิ่งโมไซค์ไปรับงานนะคะ เนาะให้ไข่เป็นคนขับ แล้วก็เพราะว่าที่บ้านที่ไปรับงานก็คือเขาก็ ที่ทยอกำลังจะโพสต์ให้ดูอ่าของวัดสระสี่มุมนี่ค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะเหรียญไอ้ไข่นะคะเหรียญไอ้ไข่ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะฉลองมณฑปที่วัดสระสี่มุมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันกับอของที่ระลึกนะคะวัดสระสี่มุมฉลองมณฑปกันค่ะ ค่ะสำหรับที่เห็นองค์ยืนอยู่นี้ก็คือไอ้ไข่นะคะ ไอ้ไข่ประดิษฐานอยู่ที่วัดสระสี่มุมนะคะ โดยหลวงพ่ออันท่านเทิมนะคะเป็นผู้ เป็นผู้ดูแลอยู่นะคะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัด เจดีย์เนาะ แต่ว่าท่านจะมาบูรณะนะคะ ท่านจะมาบูรณะแล้วก็ ช่วงสุดท้ายที่ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดสระสี่มุมเนี่ยค่ะ เป็นเวลา สิบสอง ปีนะคะ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพที่นี่นะคะ วัดสระสี่มุมนี้ก็จะอยู่ห่างจากวัดเจดีย์ราวๆประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ นี่ก็เป็นอ่าอ่าองค์ยืนนะคะ องค์บูชานะคะ องค์บูชาตอนนี้ก็จะมีราคาหลายพันอยู่เหมือนกันนะคะ อ่าเป็นราคาหลักหลายพันค่ะ เป็นองค์ยืนองค์บูชานะคะ นะคะ อันนี้ก็คือที่ฉลองมณฑปนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวได้เอามาให้ดูนะคะ แล้วก็ยังจะมีเหรียญด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้จะเป็นองค์บูชาเนาะ จะมีสองสีแล้วก็คือสีทองกับ เขาเรียกอ่าสีรมดำน่ะ ไม่รู้ทยโยจะเรียกว่าสีรมดำนะคะ เพราะว่าท่านเป็นองค์ดำเนาะ องค์สีดำเนาะ แล้วก็ จะเป็นหุ่นอ่า คือหลวงพ่อเทิมนี่นะคะ ท่านเวลาท่านเดินทางไปที่วัดสระสี่มุมนี่นะคะ ท่านก็จะ นำพาหุ่นไอ้ไข่นี้ไปด้วยทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราก็มีความเกี่ยวพันกันเนาะ แล้วท่านพ่อเทิมเนี่ย ท่านก็จะ มาบูรณะวัดสระสี่มุมนี่แหละค่ะ จะมีเอ่อรู้สึกจะมีศาลาริมน้ำเนาะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ เพราะมีความเชื่อว่า ไอ้ไข่เขาจะเดินลงไปในสระน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็วิญญาณ วิญญาณก็อยู่เป็นร้อยๆปีเลยมาแล้วเนาะ อันนี้ทยโยก็ศึกษามานะคะทยโยก็ เล่าตามที่ทยโยศึกษามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหวนเนาะ เป็นแหวนลง ลงยานะคะ ลงยาสีแดงเนาะ แหวนไอ้ไข่นะคะ ก็จะมีหลายแบบหลายลายนะคะ มีทั้งโลหะ มีทั้งเป็น ชุบด้วยสีทองเนาะ แล้วก็ มีหลายๆแบบค่ะ แล้วแต่ที่ตามชอบเนาะ จะเป็นแบบองค์เล็กก็มีนะคะ เป็นแบบวงเล็ก อันนี้ก็สำหรับผู้ชายใส่เนาะ นะคะ ผู้ชายใส่นะคะ ก็จะเป็นถ้าลง ลงยาด้วยสีแดงนะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ สีแดง ประจำวันอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าใครใครก็เลือกสีประจำวันทยโยเลือกมาเฉพาะเป็นสีแดงเนาะ เพราะว่าไอ้ไข่เขาชอบสีแดงทยโยก็เลยเลือกดึงภาพมาเนี่ย เป็น ลงยาสีแดงสวยงามมากค่ะ อันนี้ที่เป็น ที่ระลึกเนาะ ที่ระลึกฉลองมณฑปนะคะ ฉลองมณฑปปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะคะ อีกเหรียญหนึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเหรียญ โลหะนะคะ เพื่อนๆ โลหะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจี้ห้อยคอเนาะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ถ้าใครที่แบบว่า มีแล้วก็คือโอเค ถ้าใครไม่มีก็เอาให้ชมกันนะคะ นะคะ เพราะว่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไทโยกับ เจ้าของงานที่เขาเอา ป้อนงานให้ไทโยทำประจำเนี่ย เขาก็ให้ไทโยเป็นคนไปเลือก อจะมี ลุงคนนี้เขาเป็นคนคนใต้เนาะเขาก็อยู่ดีๆเขา ไทโยเขายังซอซอนี่เขายังไม่ได้ ยังไม่ได้บูชาไอ้ไข่โดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ ทยอนี่ก็เลยเป็นคนไปเล่าให้เขาฟังว่าทยอในบูชาไอ้ไข่แล้วก็บูชาอยู่ เสร็จแล้วอยู่ดีๆเนี่ยค่ะมันมีความรู้สึกว่ามันผูกพันไปถึง ก็มีอ่านี่แหละอาจิกอาลุงคนนี้แหละเขาก็เลย มาบอกว่าเออซอเนี่ยผมมีไอ้ไข่อยู่นะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ อ้าวเหรอเขาบอกทำไมทำไม ทำไมถึงรู้ว่าอ่าซออยากได้อยู่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกผม ผมก็ไม่รู้กันมีมองมองเห็นซอแล้วผมก็นึกถึงนี่ค่ะอันนี้เป็นที่ ที่เขาให้ไทยอเลือกให้นะคะเป็น อ่า เป็นรูปใบอะไรนะไทยอลืมมาขอโทษขออภัยเนาะ รูปองค์ที่เป็นรูปไข่นะคะเขาจะมีชื่อเรียกอยู่นะเดี๋ยววันหลังไทยอ อ่าจะบอกอีกทีเนาะ ถ้าใครถ้าใครรู้ก็แนะนำแจ้งมาได้นะคะเขาเรียกว่ารุ่นใบอะไรเนาะ นะคะแล้วก็ที่แรกเลือกองค์เดียวค่ะเลือกองค์เดียวแล้วก็เขาก็บอกว่า อีกองค์หนึ่งก็ เอ่อให้ทยอเนี่ยลองไปโพสต์ดูซิว่ามีใครสนใจไม่มีใครสนใจเลยค่ะไม่มีใครสนใจ ก็ เขาบอกก็เก็บไว้ด้วยกัน เก็บไว้ด้วยกันแต่ว่าพอเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้วิธีอะไรเลยนะคะเขาก็บอกถามทยอว่าเออวิธีไหว้อะไรทยอก็บอกเขาว่าก่อนจะเอาเข้าบ้านก็คือจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเนาะสิบหกดอกนะคะ อ่าแล้วก็ ค่ะจุดธูปสิบหกดอกแล้วก็เนี่ยแหละเหมือนที่ทยอเคยลงไว้นะคะเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาอยากอยู่ด้วยกันค่ะได้มาองค์แรกก็เหมือนทยอเลยก็ก็ได้โชคเลยค่ะได้โชคเลยเขามีเด็กมายืนแล้วก็ชี้ชี้ที่บ้านเลขที่ อ่านะคะบ้านเลขที่ตอนนั้นเขาออกหนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งนั่นแหละค่ะเขาก็ถูกทั้งลอตเตอรี่แล้วก็ถูกทั้ง อ่าเล่นใต้ดินด้วยนะคะแล้วก็พอเสร็จก็เลยบอกเอ๊ะสงสัยเขาอยากอยู่ด้วยกันก็เลยเอาเก็บไว้ด้วยกันองค์นี้จะเป็นองค์ที่ค้าขาย เรียกลูกค้าได้มาให้ตลอดเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ เกิดขึ้นนะคะทยอก็มาเล่าให้ฟังเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ นี่แหละค่ะคือความศรัทธาของทยอก็คือใครจะว่างมงายก็คือแล้วแต่จะคิดเนาะมันก็มีทั้งด้านดีด้านลบแต่ว่าถ้าใครเชื่อหรือ นับถือความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะเป็นผลกับเราก็เหมือนทยอนี่ก็คือจะได้งานเรื่อยๆนะคะได้งานเรื่อยๆนะคะถึงจะไม่มากมายไม่รวยแต่ก็ถือว่าใช้ได้เจอกันคลิปหน้าค่ะ